หลักการและเหตุผล จากการดำเนินงานของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา มีวัตถุประสงค์ตามพระราชบัญญัติของกองทุนเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา พศ 2535 มาตรา 4 โดยให้จัดตั้งกองทุนหนึ่งในกระทรวงการคลัง จากการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของโรงเรียนที่ผ่านมา พบว่า โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชน และภาคีเครือข่ายเพื่ออาหารนักเรียนในโรงเรียนประถมศึกษา เป็นโครงการที่สนับสนุนการดำเนินงานอาหารนักเรียนในโรงเรียน ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพ และเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการดังกล่าวได้มีการพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ในการสร้างผลผลิตและรายได้ เพื่อนำไปสนับสนุนกิจกรรมด้านอาหารนักเรียนในโรงเรียน ให้นักเรียนได้รับประทานในปริมาณที่เพียงพอ ตามหลักโภชนาการ หรืออาจนำมาจัดทำเป็นอาหารเสริมสุขภาพนักเรียน ให้มีภาวะโภชนาการที่ดี และสามารถนำผลผลิตไปจำหน่ายสร้างรายได้ ให้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง สามารถขยายผลไปยังชุมชน และสร้างภาคีเครือข่ายต่อไป
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้โรงเรียนมีผลผลิตและรายได้สำหรับกิจกรรมด้านอาหารนักเรียนในโรงเรียน 2. เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้โรงเรียนมีทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชน ตามบริบทพื้นที่ และสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ Learn to Earn ให้มีความยั่งยืน 3. เพื่อสนับสนุนให้โรงเรียนแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนให้ลดลง 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาสมรรถนะการประกอบอาชีพ สร้างผู้ประกอบการ Entrepreneur ในอนาคต และการรับรู้เรื่องการเงิน Financial Literacy ของนักเรียน โดยบูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน 5. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชน
เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียนมีผลผลิตสำหรับกิจกรรมด้านอาหารนักเรียนในโรงเรียน และมีทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่องร้อยละ 100 นักเรียนที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการลดลงร้อยละ 95 นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะอาชีพร้อยละ 100 เป้าหมายเชิงคุณภาพ โรงเรียนนำผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย มาจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนอย่างมีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน โรงเรียนร่วมมือกับชุมชนในการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิต เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนอย่างมีคุณภาพ
วิธีดำเนินงาน ขั้นการวางแผนการทำงาน Plan 1. ขออนุมัติดำเนินโครงการ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบการดำเนินโครงการ 3. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 4. ประชุมคณะกรรมการวางแผนการดำเนินโครงการ และผู้รับผิดชอบโครงการ
ขั้นดำเนินการ ดู 1. ลงทะเบียนคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ตามแบบคำขอของสำนักงานกองทุน เพื่อโครงการอาหารกลางวัน 2. จัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ผ่านหน่วยงานต้นสังกัดในระบบ SLS School Lunch System 3. จัดเก็บข้อมูลภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนก่อนดำเนินการ 4. ดำเนินการตามโครงการที่ได้รับการอนุมัติจากสำนักงานกองทุน เพื่อโครงการอาหารกลางวัน
ขั้นตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน เช็ค 1. โรงเรียนดำเนินโครงการส่งเสริมผลผลิตเพื่ออาหารนักเรียนในโรงเรียน ตามโครงการกิจกรรมที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ 2. โรงเรียนนำผลผลิต รายได้มาสนับสนุนเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน โดยจัดทำบัญชี แบบบันทึกการให้การช่วยเหลือ สนับสนุนการแก้ไขภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน 3. ติดตามผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ขั้นตอนการสรุปผล ปรับปรุง และการพัฒนา Action 1. ติดตามผลภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนเมื่อครบ 50 วัน และ 100 วัน และรายงานบันทึกข้อมูลภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนก่อนดำเนินโครงการ ระหว่างดำเนินการ และหลังดำเนินการ 2. ประเมินผล รายงานผลโครงการ หลังดำเนินโครงการ 3. รายงานการจ่ายเงินผ่านระบบ SLS School Lunch System เป็นรายไตรมาสภายในวันที่ 25 ของเดือนแรกของไตรมาส
จำนวนงบประมาณ รวมเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น 25,500 บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. โรงเรียนและชุมชน มีการส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย เพื่ออาหารนักเรียนในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ 2. นักเรียนในโรงเรียนมีภาวะทุพโภชนาการไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด 3. นักเรียนมีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาทักษะอาชีพร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนเรามีโครงการเลี้ยงไก่พันธุ์เนื้อเพื่ออาหารกลางวัน ต่อไปนี้เชิญรับชมโครงการของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โรงเรียนของเราจัดเวรเพื่อให้อาหารไก่ในทุกๆวันค่ะ
และอีกหนึ่งโครงการคือโครงการเลี้ยงปลาในบ่อดินเฉลิมพระเกียรติครับ เชิญชมเลยครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ่อปลา และตอนนี้พวกเราจะให้อาหารปลากันครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่โรงเรียนเรามีโครงการเลี้ยงปลาและเลี้ยงไก่ มีความสุขแล้วก็ดีใจครับที่ได้เห็นปลาแล้วก็ไก่เติบโตครับ
และพวกเรามีการจัดเวรให้อาหารปลาตอนกลางวันและไก่ครับ
ภูมิวัฒน์ ศรีรามบุรีรายงานสดจากเล้าไก่ครับ